I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life and
สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับการพาชมรถนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับและก็คลิปที่เราลงไว้จะลงไว้เมื่อวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับนี่วันพุธกลางสัปดาห์แล้วนะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Toyota Hilux Champ 2.4 ดีเซล Long Wheelbase ช่วงยาวนะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด สีบรอนซ์เงินคันนี้เลยนะครับนี่คันนี้เป็นช่วงยาวเกียร์ธรรมดา 5 สปีด 2.4 GD Super Power สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับนี่แค่ 549,000 บาทก็ได้คันนี้ไปใช้ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวหรือขับไปเที่ยวเล่นก็ได้สบายๆเลยนะครับแต่ถ้าอยากซื้อตัวนี้ที่เป็นสีขาวนะครับก็สบายมากเลยไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับเป็น 542,000 บาทนะครับนี่สบายๆได้คันนี้ที่เป็นสีขาวไปเลยในราคา 542,000 นะครับแต่ว่าคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเพิ่ม 7,000 เป็น 549,000 นะครับแต่ถ้าอยากได้สีเทาก็ราคาเท่ากับสีนี้เลยนะครับ 549,000 นะครับนี่ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยเหมาะกับการใช้ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาค้าขายอย่างเงี้ยหรือใช้ทำธุรกิจเชิงพาณิชย์ก็ได้หรือจะทำเป็นตู้ทึบก็ได้ตู้คอกก็ได้ทำเป็นคอกซิ่งเท่ๆอย่างเงี้ยหรือจะบรรทุกของบรรทุกสินค้าบรรทุกของโลจิสติกต่างๆนะครับหรือจะทำเป็นรถบ้านก็ได้นะครับนี่รถบ้านมอเตอร์โฮมนะครับหรือแม้กระทั่งเอาไปเป็น food truck ขายอาหารตามเคลื่อนที่อย่างเงี้ยนี่ทำเป็น food truck นี่ยิ่งสบายเลยหรือทำเป็น food truck ขายน้ำดื่มน้ำโกโก้น้ำกาแฟ น้ำปั่นผลไม้อะไรสักอย่างเงี้ยก็ทำได้หมดเลยนะครับนี่ หรือจะไป ใช้เป็นรถโรงพยาบาลก็ได้นะครับนี่รถ โรงพยาบาลที่เขาส่งในเรื่องของชุดยาอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็สามารถทำได้หมดนะครับ ยิ่งเป็นตัวนี้ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะโอ้โหยิ่งสวยมากๆเลยสวยแจ่มมากๆเลยดู สวยแบบ คลีนแบบเท่ๆดีนะครับแต่ถ้าอยากได้สวยแบบ คลีนสว่างไสว แบบนวลๆอย่างเงี้ยต้องเอาสีขาวเลยนะครับนี่ จะเอาไปขับเที่ยวเท่ๆก็ได้นะนี่ขับเอาไปเที่ยวเท่ๆใช้งานส่วนตัวได้อย่างสบายๆเลยเพราะว่าราคาถูกเนาะ 549,000 นะครับนี่คุ้มจริงๆนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าในรุ่นช่วงยาวยังคงเป็นฮาโลเจน multi-reflector เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวไฟหน้านะครับแบบฮาโลเจน multi-reflector นะครับไฟเลี้ยวก็เป็นแบบฮาโลเจนเหมือนกันนะครับนี่ กระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่สีดำด้านแบบนี้เลยนะครับนี่กระจังหน้าสีดำด้าน พร้อมรูระบายอากาศอินเตอร์คูลเลอร์ตรงนี้นะครับนี่โลโก้โตโยต้ายังคงเป็นแบบสีดำด้านนะครับแต่ถ้าจะย้อมเป็นสีเงินก็ทำได้เหมือนกันหรือจะแวบเป็นสีแดงก็ได้นะครับนี่ถ้าเอาไปแต่งซิ่งเนี่ยนะครับนี่ตามศิลปะของท่านนะครับนี่ แล้วก็กันชนหน้าก็จะแยกเป็น3ชิ้นนะครับนี่กันชนหน้าก็จะแยกเป็น3ชิ้นนะครับก็คือชิ้นตรงนี้เลยด้านซ้าย ตรงกลางแล้วก็ด้านขวาตรงนี้เลยนะครับเพื่อ บำรุงรักษาหรือซ่อมแซมต่างๆเนี่ยหรือจะ กรณีเอาไปแต่งซิ่งเท่ๆก็ทำได้หมดนะนี่ กันชนหน้าก็แยกเป็น3ส่วนถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับเผื่อบำรุงรักษาซ่อมแซมอันเนื่องมาจากการถูกชนหรือ เอาไปแต่งซิ่งเท่ๆอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับนี่ แต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับนี่แล้วก็ รังผึ้งตรงเนี้ยระบายอินเตอร์คูลเลอร์ตรงเนี้ยนี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันเลยนะ นี่โดยรวมหน้าตาแบบนี้ถือว่าสวยงามดีนะดูน่ารักเดียนะครับนี่น่ารักแบบ เก๋ๆเลยทีเดียวนะครับนี่ แฝงไปด้วยความดุดันด้วยโทนสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับนี่ สุดยอดไปเลยนะครับ แล้วก็ชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำด้านลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่ ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กสีดำขนาด 14 นิ้วนะครับขนาด 14 นิ้ว พร้อมยาง 195 R14 ของโยโกฮาม่านะครับนี่เป็นยางของโยโกฮาม่า RK 53 อย่างเงี้ยนะครับนี่ ดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนส่วนด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมนะครับนี่ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะครับนี่ตามนี้เลย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบแหนบซ้อน 5 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับนี่เพื่อรองรับการบรรทุกนะครับนี่ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มรถนะสำหรับไฟเลี้ยวนะครับนี่อยู่ที่แก้มรถแบบนี้เลย ตัวหลอดเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ กระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับนี่เหมือนกับ Hilux Revo กระบะตอนเดียวนะครับนี่
แต่น่าเสียดายคือรุ่นนี้ปรับองศาด้วยมือเอาแล้วก็
การพับเก็บนั้นพับเก็บด้วยมือนะอย่างเงี้ยนะครับนี่ พับเก็บด้วยมือแมนนวลนะครับนี่ กระจกบานหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับนี่ธรรมดาธรรมดาแบบนี้เลยใบปัดน้ำฝนก็เป็นแบบหน่วงเวลานะครับนี่ยกได้ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับนี่อย่างนี้เลย อันนี้ตัวจุดยึดต่างๆนะครับออกแบบเพื่อให้ กรณีเอาไปต่อเติมเป็นรถบ้านหรือ ตู้ต่างๆเงี้ยหรือเป็นรถคอกเงี้ยหรือ ทำเป็นฟู้ดทรัคเงี้ยหรือทำอะไรได้หลายๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตะขอเกี่ยวนะครับนี่ แล้วก็เหล็กกันกระแทกเพื่อไม่ให้สินค้าไปกระแทกกระจกนั้นจะอยู่ที่บอดี้ตัวรถตรงนี้เลยนะครับนี่ แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีดำด้านทั้ง2บานเลยนี่และมีสติกเกอร์ Hilux Champ ด้วยนะครับนี่ เสา B เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็การตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างกันก่อนเนาะ นี่ด้านข้างถือว่าสวยดีนะนี่สวยงามตั้งแต่ไกลเลยนะครับนี่สวยงามจริงๆ ดูน่าใช้มากๆเลยนะครับแล้วก็มิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับมิติภายนอกยาว 5,300 มิลลิเมตรกว้าง 1,785 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ 1,735 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,085 มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างช่วงล้ออยู่ที่ 1,510 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะต่ำสุดจากตัวรถถึงพื้นหรือว่า ground clearance นั้นอยู่ที่ 164 มิลลิเมตรและก็มิติกระบะยาว 2,647 มิลลิเมตรกว้าง 1,711 มิลลิเมตรและสูง 327 มิลลิเมตรนะครับนี่ถือว่ากว้างมากๆเลยสามารถรองรับการบรรทุกได้หลากหลายสบายๆเลยทีเดียวนะครับนี่ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยนะนี่เป็นล้อกระทะเหล็ก 14 นิ้วนะครับนี่พร้อมยาง 195 R14 ของโยโกฮาม่านะแต่ว่าด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกอ่ะเนี่ย นี่ เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างด้านหลังเลยนี่ช่วงล่างด้านหลังก็เป็นแบบแหนบซ้อน 5 แผ่นนะนี่แหนบซ้อน 5 แผ่นนี่ แล้วก็เสริมด้วยโช้คอัพดี เสริมด้วยโช้คอัพนะครับก็ยึดเกาะถนน นุ่มแน่นหนึบและรองรับการบรรทุกได้สบายๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูถังน้ำมันกันเลยนะครับนี่ ถังน้ำมันก็จุได้70 ลิตรนะนี่ถังน้ำมันจุได้70 ลิตรนี่ แต่จะน้อยกว่าของ Hilux Revo กระบะตอนเดียวไปหน่อยนะครับเพราะว่าฝั่ง Hilux Revo กระบะตอนเดียวนั้นถังน้ำมันนี่จุได้80 ลิตรนะครับนี่แต่นี่ Hilux Champ นี่70 ลิตรนะครับนี่ อันนี้ไขเพื่อเปิดเพื่อเติมน้ำมันเงี้ยนะครับนี่รองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึง B20 ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับนี่ ก็ตัวกระบะท้ายก็เปิดได้3ทางนะนี่ด้านนี้ แล้วก็ตัวฝาท้ายกระบะแล้วก็ด้านขวาตรงโน้นนะนี่ วิธีการเปิดก็ง่ายๆนะก็แค่ เปิดตรงเนี้ยนี่ แค่ดึงตรงเนี้ยนี่แล้วก็ ดันเข้านี่ดึงตรงนี้เพื่อดันเข้านะครับนี่แล้วก็เปิดได้เลยนะครับแล้วก็ เปิดตรงเนี้ยนี่ สบายๆนะครับนี่ แล้วก็จะมีตะขอเกี่ยวเผื่อกรณีเปิดฝาท้ายกระบะอย่างเดียวนะครับนี่ ก็เปิดได้หลายทางแหละนะครับนี่ วิธีการก็เคยทำไปแล้วตั้งแต่ตอนเปิดตัวนะครับนี่ ไฟท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนี่ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยก็จะเป็นลักษณะเหมือนรถบรรทุกนะครับนี่ อันนี้ที่ติดป้ายทะเบียนนะครับนี่ ก็สามารถอ๋อไฟอยู่ตรงนี้นี่ไฟ2ป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ฝาท้ายกระบะก็จะมีโลโก้โตโยต้าด้วยนะครับนี่ แล้วก็ตะขอเกี่ยวก็มีทั้งหมด4ขอนะนี่ตะขอเกี่ยวมีทั้งหมด4ขอนะครับนี่แต่ถ้านับรวมฝั่งนี้ฝั่งโน้นแล้วก็ที่ฝาท้ายกระบะก็จะเป็น10ขออย่างเงี้ยนะครับนี่ ก็ประมาณนี้เลย นี่ให้ชมด้านหลังกันเลยด้านหลังก็ถือว่าสวยงามดีนะครับนี่สวยงามดุดันตั้งแต่ด้านหน้าจนด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD เข็มขัดนิรภัย3จุด2ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้านะครับถุงลมนิรภัย SRS คู่หน้า2ตำแหน่งนะครับนี่ แล้วก็โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างด้วยนะครับนี่ ระบบความปลอดภัยก็ยังน้อยนิดอยู่นะแต่ก็พอน่าใช้อยู่แหละเพราะเน้นความคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างเงี้ยนะครับนี่สำหรับ ตัว Hilux Champ นะครับนี่ ถือว่าแจ่มไปเลยนะนี่ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็ 5.4 เมตรนะครับ นี่รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็ 5.4 เมตรนะครับนี่ ให้ดูรอบๆตัวรถกันไปเลย นี่มุมนี้ก็สวยดีนะสวยพอควรเลยนะครับนี่ สวยงามโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับนี่ ใครซื้อรุ่นนี้แล้วสบายใจมากเลยนะได้ราคาถูกแล้วก็ได้ใช้งานหรือเอาไปขับขี่เล่นๆได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับนี่ขนาดพี่นกก็อยากได้เหมือนกันนะรถราคาถูกแบบเนี้ย พอดีซื้อของแพงไม่ไหวเนาะก็ต้องซื้อของถูกบ้างอย่าง Hilux Champ คันนี้เป็นของถูกเลยนะครับของถูกที่น่าใช้จริงๆนะครับนี่ แต่ว่าเสาอากาศก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะนี่เสาอากาศเป็นแบบชักขึ้นอย่างเงี้ยเป็นเหล็กชักขึ้นอย่างเงี้ยนี่ เหมือนรถโบราณเลยรถก็สมัยคุณพ่อคุณปู่อย่างเงี้ยนะครับนี่ แต่อย่างว่าแหละเผื่อเอาไปต่อเติมเป็นรถบ้าน ฟู้ดทรัคหรือต่อเติมเป็นรถ ตู้คอกตู้แห้งตู้เย็นอะไรพวกเนี้ยทำได้หลายๆอย่างเสาอากาศก็เลยติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับนี่เหมือนรถโบราณเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับไปตรงนี้ <laughs> หลงไปหน่อยเนาะ <laughs> นี่ภายในห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างดีนะกว้างใหญ่มากๆเลยนี่ออกแบบได้กว้างใหญ่แล้วก็นั่งสบายโปร่งสบายมากๆเลยในแบบฉบับ Toyota Hilux Champ เลยทีเดียวนะครับนี่ แผงข้างประตูก็จะเป็นยูริเทนสีดำทั้งหมดเลยอันนี้ ช่องใส่ เอกสารต่างๆหนังสือก็ได้โบชัวก็ได้อย่างเงี้ยนะครับนี่ ที่มือจับเปิดประตูรถด้านในก็จะเป็นสีดำด้านทั้งสองบานเลยนี่ที่ล็อกและปลดล็อกประตูแผงควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำด้านกระจกไฟฟ้า
พร้อมระบบเลื่อนลงอัตโนมัติด้านคนขับนะครับแต่น่าเสียดายคือฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเป็นไฟฟ้าแมนนวลไปหน่อยนะครับแต่น่าเสียดายคือไม่มีปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวาแบบไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับก็ต้องปรับแบบแมนนวลมือเอานะครับแต่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ากลัวว่ามันจะแตกนะครับนี่เดี๋ยวมือจะเจ็บเอานะครับนี่ทางนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
ส่วนลำโพงก็มี2ตำแหน่งนะนี่ลำโพงมี2ตำแหน่งอยู่บนคอนโซลตรงนี้เลย นี่ เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบหนังกำมะหยี่สีดำแบบนี้เลยเป็นเบาะแบบ แถวยาวนะอันนี้40ส่วนฝั่งนู้นเป็น60นะครับนี่แล้วก็ปรับเอนได้นะครับปรับเลื่อนเอนได้นะครับนี่อันนี้ปรับเอนนะนี่ เป็นการปรับเพื่อใส่ของใส่อุปกรณ์ใส่เครื่องมือแม่แรงต่างๆตรงนี้นะครับนี่หรือจะกลับไปที่เดิมก็ได้อย่างนี้นะครับนี่ ก็พี่นุกถือมือถือไปหน่อยนะครับนี่ที่ปรับก็จะอยู่ตรงนี้แต่ว่าที่เลื่อนนั้นมันจะยุ่งยากไปนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับนี่ มันจะยุ่งยากไปหน่อยนะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าสวยงามมากๆเลยนะในแบบฉบับ Toyota Hilux Champ เลยทีเดียวนะครับนี่คอนโซลด้านหน้าสวยงามมากๆเลยนะแต่ว่า อาจจะมีการลด cost ไปบ้างแต่คอนโซลด้านหน้าก็ออกแบบได้สวยจริงๆนะครับ พวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนสีดำแบบนี้เลยเป็นทรงเดียวกับ Hilux Revo กระบะตอนเดียวเป๊ะเลยนะครับนี่ แต่ว่าปรับระดับได้2ทิศทางนะสำหรับพวงมาลัยของ Hilux Champ นะครับนี่การตกแต่งตรงนี้เป็นแถบสีดำด้านโลโก้ Toyota แบบโครเมียมนะครับ ใบปัดน้ำฝนเป็นโหน่งเวลานะครับนี่แต่ยังไม่ได้แบบปรับตั้งเวลาได้นะครับยังเป็นโหน่งเวลาแบบปกตินะครับนี่ อันนี้เปิดปิดไฟหน้าปรับระดับไฟหน้านะครับเปิดปิดไฟเลี้ยวนะครับนี่ กุญแจในรุ่นนี้ก็เป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทนะครับพร้อมไฟแสดงตำแหน่งกุญแจด้วยโดยตัวกุญแจในรุ่นนี้จะเป็นกุญแจแบบ ไขธรรมดานะครับนี่ไม่ได้เป็นรีโมทแต่อย่างใดน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าและฝั่งคอนโซลด้านหน้า2คู่หน้าตรงนี้เลยนี่ มาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำด้านนะครับนี่แต่ก็เย็นสบายเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ปุ่มไล่เขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ DPF นะครับปุ่มเผาเขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ DPF นะครับก็ จอดในที่โล่งๆเปิดใช้งานได้เลยเพื่อทำการ regen นะครับแต่ถ้าขับรถออกไปไม่ต้องตกใจนะมันก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับ ไฟสถานะ DPF จะโชว์ที่จอ MID แท่งเล็กๆตรงเนี้ยนะครับนี่ เปิดฝากระโปรงรถนะครับนี่เปิดฝากระโปรงรถส่วนเปิดฝาถังน้ำมันต้องเอากุญแจไปไขด้านนอกนะครับนี่ ขึ้นได้ง่ายสบายๆนะนี่รถตัวเตี้ยใช้งานรถใช้งานนะครับนี่ น่าใช้น่าขับมากๆเลยนะครับนี่ มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้ก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบ เข็มธรรมดานะนี่แต่มีแค่มาตรวัดความเร็วกิโลเมตรแล้วก็อัตราปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับส่วนด้านซ้ายก็มีแค่โลโก้ Toyota Hilux Champ นะครับนี่ ถ้าเป็น Hilux Revo กระบะตอนเดียวมันก็จะมีมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์แต่นี่เป็นโลโก้อย่างเดียวนะครับมีแค่มาตรวัดความเร็วกิโลเมตรแล้วก็อัตราปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับส่วนจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID ก็ยังเป็นจอแบบแท่งเล็กๆธรรมดาธรรมดา basic พื้นฐานเงี้ยแต่ก็ปรับเซตกับตั้งค่าได้จากแท่งตรงนี้ได้เลยแต่ก็จะไม่โฟกัสไปหรอกนี่ปรับได้จากแท่งตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ ก็คอนโซลด้านหน้าเป็นยูริเทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับมีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินด้วย แล้วก็อันนี้หลุมเพื่อวางของวางนามบัตรอะไรก็ได้แต่ก็สามารถติดตั้งหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 7 นิ้วได้สบายๆนะครับสามารถติดตั้งหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 7 นิ้วเพิ่มเติมได้นะครับนี่
Toyota Hilux Champ ก็มีระบบ T-Connect by Toyota เหมือนกันนะครับ
อันนี้หลุมวางของวางเอกสารวาง คู่มือการใช้รถของ Toyota ได้นะครับสะดวกสบายเลยคู่มือการใช้รถของ Toyota แนะนำว่าถ้าเสร็จแล้วเก็บไว้ในนี้ดีกว่าถือว่าสำคัญและมีความจำเป็นมากนะครับ Power Outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ก็ให้มา 1 ช่องตรงนี้เลย แล้วก็แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดา Full Mode Control เนี้ยเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะครับแต่ก็มีแค่ระดับความแรงของพัดลมระดับน้ำยาแอร์ ไม่มีปรับทิศทางลมแต่อย่างใดมีแค่หลงโจ้งอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็มีแค่ระดับความแรงของพัดลมระดับน้ำยาแอร์นะครับนี่ ก็รถใช้งานเนาะอันนี้ที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะครับนี่ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนเป็นแบบ manual ธรรมดานะครับนี่รถใช้งานนะครับที่แผงบังแดดนะครับก็มีแค่ฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นเป็นวัสดุยูริเทนและหุ้มผ้าสีเงินนะครับมีช่องเสียบเอกสารมาให้ด้วยแต่ไม่มีกระจกนะครับไม่มีกระจกนะครับนี่ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารเป็นหลอดสีส้มธรรมดานะครับรถใช้งานก็สไตล์นี้แหละนะครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเข้าเกียร์ง่ายขับสบายขับมันสนุกเร้าใจราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียวนะครับนี่หัวเกียร์ก็ดูสวยดีนะนี่แล้วก็ฐานเกียร์เป็นสีดำนี่หนังหุ้มเกียร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนสปริงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าขับได้มันสะใจมากๆเลยนะครับนี่ อัตราทดเกียร์เกียร์ 1 4.313 เกียร์ 2 2.330 เกียร์ 3 1.436 เกียร์ 4 1.000 เกียร์ 5 0.838 เกียร์ถอยหลัง 4.220 อัตราทดเฟืองท้ายต่อ 1 3.583 ครับนี่อัตราทดเกียร์ถือว่าพัฒนาได้ดีมากๆเลยนะครับนี่ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ เบรกมือยังคงเป็นเบรกมือแบบแมนนวลธรรมดานะตามสไตล์รถกระบะนะครับนี่ ที่เหลือก็ครบหมดแล้วเนาะมีเข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่งก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับนี่ ไป โอเคครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ภายในห้องโดยสารถือว่า หรูหรากว้างขวางดีนะนี่แต่ว่าอาจจะมีอ๋อลืมไปมีโลโก้โตโยต้านี่มีโลโก้โตโยต้านี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากเนาะโลโก้โตโยต้าก็ปั๊มมาให้เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ โอเคครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ภายในห้องโดยสารถือว่าหรูหรากว้างขวางสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกก็ถือว่าพอเพียงแล้วแหละนะครับนี่แต่ว่าจอทัชสกรีนก็ไปติดตั้งเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่ ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ GD Super Power 2.4 ลิตร ขนาด 2,400 ซีซี รหัส 2GD FTV High VN Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า 110 กิโลวัตต์ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตรที่ 1,400 ต่อ 2,800 ที่ 1,400 ต่อ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับนี่ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีหัวฉีดอัจฉริยะแบบ iArt นะครับช่วยควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับก็ เทคโนโลยีหัวฉีดอัจฉริยะแบบ iArt นะครับควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันอัจฉริยะด้วยระบบเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ที่ควบคู่แต่ละหัวฉีดอย่างอิสระและแม่นยำทำงานร่วมกับปั๊ม common rail แรงดันสูงถึง 250 เมกะปาสคาลนะครับช่วยให้การฉีดจ่ายน้ำมันนั้นละเอียดยิ่งขึ้นเผาไหม้หมดจด คุ้มค่าทุกหยดประหยัดน้ำมันอย่างแท้จริงนะครับนี่การฉีดจ่ายน้ำมันถือว่าละเอียดมากๆประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมแน่นอน แล้วก็ VN Turbo Intercooler นะครับทำให้ประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงทนทานบำรุงรักษาง่ายแกร่งขึ้นในทุกมิติค่าบำรุงรักษาต่ำรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 นะครับนี่สังเกตตรงนี้รูปทรงหมูยอ 2 ท่อนเป็นระบบบำบัดไอเสีย DPF นะครับนี่ระบบจะทำหน้าที่บำบัดไอเสียแล้วก็ทำการไล่เขม่าไอเสีย ซึ่งทำงานร่วมกับปุ่ม DPF ที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จำเป็นต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้จริงๆนะเพื่อให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 นะครับนี่แล้วก็รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนแล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการโตโยต้าทุกๆ 6 เดือนหรือประมาณ 10,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเครื่องยนต์ GD Super Power 2.4 ลิตรขนาด 2,400 ซีซี 150 แรงม้า 110 กิโลวัตต์ที่ 3,400 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตรที่ 1,400 ต่อ 2,800 รอบต่อนาทีถือว่าแรงจริงประหยัดจริงลูกค้าโตโยต้าให้การยอมรับเป็นอย่างดีนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Hilux Champ Long Wheelbase ช่วงยาว 2.4 ดีเซล Long Wheelbase เกียร์ธรรมดา 5 สปีด สีบรอนซ์เงินในราคาค่าตัว 549,000 บาทนะครับและตัวถังสีขาวก็ 542,000 บาทนะครับมีแค่ 549,000 และ 542,000 คุณได้คันนี้ไปเลยสบายๆนะครับนี่ใช้งาน บรรทุกของใช้งานเชิงพาณิชย์หรือจะใช้เป็น รถบ้าน รถตู้อะไรต่างๆเนี้ยหรือจะขับแบบส่วนตัวก็ได้นะครับนี่ทำได้หลายอย่างเลยสำหรับ Toyota Hilux Champ หรือจะเอาไปแต่งซิ่งเท่ๆก็ได้นะครับตามสไตล์ของท่านนะครับนี่ถือว่า Toyota Hilux Champ คันนี้ตอบโจทย์ได้หลายอย่างจริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคันหรือสนใจรถ Toyota สักคันทั้ง Hilux Revo Hilux Champ คันนี้เลยนะครับแล้วก็ Fortuner Yaris Yaris Ativ Yaris Cross Corolla Altis Corolla Cross Camry Innova Zenix หรือว่าทุกรุ่นของ Toyota ประมาณนี้หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053-998-555 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆแล้วก็กิจกรรมดีๆเขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าได้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกท่านโชคดีปีงูปีมะเสงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ